สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลีดส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเวสต์แฮม คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอลแลนด์โรด
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลีดส์ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ 16 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านลีดส์ของกุนซือดาเนียลฟาเกอร์ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากวิลฟรีดยอนโต ปีกดาวรุ่งวัย 21 ปี ซึ่งมีอาการบาดเจ็บบริเวณน่องและอยู่ในระหว่างพักฟื้นฟูสภาพร่างกาย ขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่น ๆ อยู่กันครบเครื่อง คาดว่าฟาเกอร์เตรียมวางหมาก โดยมีเบรนเดน อารอนสัน โดมินิก คาเวิร์ดเลวิน กับแจ็คแฮร์ริสัน เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเวสต์แฮมกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ 19 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 0 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 5 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตู เสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านเวสต์แฮมของกุนซือนูโน เอสปิริโตซานโต ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นเสียจากนิคลัสฟูครูกหัวหอกวัย 32 ปีที่เดี้ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนพวกกองกำลังหลักรายอื่นๆ อยู่กันครับถ้วน คาดว่าเอสปิริโตซานโตเตรียมจัดทัพโดยมีคัลลัมวิลสันออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้จารอดโบเวน ลูคัสปาเกตา กับคริเซนซิโอซัมเมอร์วิลเป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามสูตร 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ลีดส์จะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย คาวดาโล เจเดนโบเกิล โจโรดอน บัสกันสเตล กาเบรียลกุดมุนสัน อันตอนสตัก อีธานแอมปาดู ชอนลองสตาฟ เบนเดนอารอนสัน โดมินิกคาเวิร์ดเลวิน แจ็คแฮร์ริสัน เวสต์แฮมจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย อัลฟองเซ่ อาเรโอลา อารอน วานบิซากา จองแคลร์โตบิโด แม็กซิมิเลียน คิวแมน เอลฮาจี มาลิก ดิยูฟ มาเทอุส แฟร์นันเดส โตมัส ซูเซก จารอด โบเวน ลูคัส ปาเกตา คริเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล คัลลัม วิลสัน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านลีดส์ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 11 ประตู แม้จะเป็นศึกหมูกัดกันก็จริงทว่าเจ้าบ้านลีดที่มุ่งหวังจะเก็บ 3 คะแนนในบ้านของตัวเองให้ได้นั้น เชื่อว่าเอาสุดแน่นอน แถมขุมกำลังนักเตะฮัดเทียบกันปอนต่อปอนก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน บอกเลยว่าทีมเยือนเวสต์แฮมเหนื่อยหนักแน่นอน เพราะด้านอาคันตุกะบุกมาในช่วงที่ย่ำแย่จัด ไร้ชัย 5 หนท้ายในลีก และปราชัยไปถึง 4 ครั้ง แถมโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ10 ตุงท่วน ดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นตบนิ่มตามคาด เปอร์เซ็นต์ที่ลีดจะชนะอยู่ที่ 60% เปอร์เซ็นต์ที่เวสต์แฮมจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลีดส์เปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 0
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเบรเมน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างยูนิโอนเบอร์ลิน คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1:30ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเวเซอร์สตาดิโอน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบรเมน ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 12 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านเบรเมน นัดล่าสุดลูกทีมของฮอสเตเฟนทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมรองบ๊วยแบบสุดมัน 2-2 ส่งผลให้พวกเขารั้งอันดับ 12 ของตารางตามเดิม ด้านความพร้อม มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆ และนัดนี้มีลุ้นปรับทัพจากนัดล่าสุดหลักๆ ก็คือ กลับมาใช้ระบบเข้าต่อสู้ พร้อมกับใส่ชื่อของเซนลีนอน กองกลางตัวรับที่นัดล่าสุดนั่งเป็นสำรอง กลับมาลุ้นออกสตาร์ทอีกครั้ง พลางกับดัน มาโก้กรู ขึ้นไปยืนเป็นค้ำเดี่ยว เป็นหน้าเป้ารอจบสกอร์ตามเคย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนยูนิโอนเบอร์ลินกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ 9 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านยูนิโอนเบอร์ลินยังคงทำผลงานได้จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเคยสำหรับลูกทีมของสเตเฟนบอมการ์ดโดยนัดล่าสุดเพิ่งถลุงคู่แข่งมาแบบสบายเท้า 3-1 ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะสภาพทีมขาดเพียงแค่โรเบิร์ตสคอฟกองหน้าที่เจ็บนั่งต้องพักรักษาตัวต่อไป คาดว่าทริปเยือนวันนี้จะเลือกใช้งานนักเตะเซตเดิมลงสนามอีกครั้งนำทัพมาโดย 2 ดูโอจอมสร้างสรรค์เกม อย่างทิมสกาเกอร์ กับอันเดรอิลิช ช่วยกันป้อนบอลและส่งไม้ต่อให้กับอิลยัสอันซา ดาวซันโวของทีมที่ 4 ประตู รับหน้าที่สังหารประตูตามสูตร 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เบรเมนจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดย มิโอะบัคเฮาส์ ยูกินาริ ซุงาวาระ อามอส พีเปอร์ คาริม คูลิบาลี มาโก ฟรีเดน ยานสเตต เซน ลีนอน โรมาโน ชมิด แคมารอน ปัวตาส ซามูเอล เอมบันกูลา มาโก กรู ยูนิโอนเบอร์ลิน จะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีมโดย เฟรเดริก รอนโน ดานิโล ดูกี้ เลโอโพล เคอร์เฟล ดิโอโก ไลเต้ คริสโตเฟอร์ ทริมเมล รานี เคดิรา อัลโยชา เคมไลน์ เดริก โคน ทิม สกาเกอร์ อันเดร อิลิช อิลยัส อันซา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเบรเมนชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 10 ประตู สำหรับวิเคราะห์บอลคู่นี้ ถ้าเทียบจากความมั่นใจดูแล้ว ยังไงก็ต้องขอยกให้ยูนิโอนเบอร์ลินดูดีกว่าชัดเจน หลังจากที่แพ้ไปเพียงแค่หนเดียวจาก 4 นัดท้ายที่ลงเตะในลีก แม้วันนี้จะออกไปเยือนก็ตาม แต่ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมเหมือนแมตช์ที่แล้ว ยังไงก็มีลุ้นเข้าวินสูงอยู่ดี ที่มั่นใจเช่นนี้เพราะเป็นสาเหตุจากเจ้าบ้านอย่างเบรเมนตอนนี้ ฟอร์มแกแกว่ง หาความสม่ำเสมอไม่ได้เลย อย่างนัดล่าสุด ก็เพิ่งทำได้เพียงแค่เจ้ากับรองบ๊วยลีกซะอย่างนั้น ชี้ชัดว่าเกมนี้อย่าหวัง 3 แต้มด้วยประการทั้งปวง เปอร์เซ็นต์ที่เบรเมนจะชนะอยู่ที่ 30% เปอร์เซ็นต์ที่ยูนิโอนเบอร์ลินจะชนะอยู่ที่ 50%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเบรเมนแพ้ยูนิโอนเบอร์ลินไปด้วยประตู 1 ประตูต่อ 2
เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการกาโชเซเรียอาอิตาลี โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างปีซ่า คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1:45 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามซานซิโร่ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเอซีมิลาน ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 2 ประตู วันนี้ทางด้านเอซีมิลานภายใต้การทำทีมของกุนซือมัสซิมิเลโน อเลกรี ฟอร์มกำลังโหดไม่แพ้มา 5 นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้นพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ไล่มาตั้งแต่อาเดรียน ราบิโอ เจ็บน่อง กับคริสเตียนพูลิสิตเจ็บต้นขา เปวิส เอสตูปินยาน และอาดอนยาชารีหมดสิทธิ์ลงสนาม ขณะที่รูเบน ลอฟตัสชีกเจ็บกล้ามเนื้อและต้องแยกซ้อมเดี่ยว คงฟิตไม่ทันเกมนี้ นอกจากนี้คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูกองหน้าที่เจ็บนิ้วเท้าเล็กน้อย กลับมาฟิตพร้อมลงช่วยทีมได้ในเกมนี้ แต่คาดว่าจะเป็นสำรองไปก่อน ด้านการจัดทัพ คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวาง ยุสซูฟโฟฟาน่า ลูก้าโมดิต และซามูเอเล่ ลิชชี่ คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างซานติอาโก คิเมเนส และลาเฟลเลอาลงล่าสกอร์ร่วมกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนปีซ่ากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 20 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 0 นัดเสมอ 2 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านปีซ่า ทีมบ๊วยของตารางภายใต้การทำทีมของกุนซือ อันเบโต กิลาดิโน ผลงานในลีก 7 เกมแรกพวกเขายังไม่ชนะใครเลย ส่วนสภาพความพร้อมนั้น เกมนี้พวกเขาจะได้อิดดิซาตูเร่ที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ขณะที่ตัวเจ็บยังเป็นหน้าเดิมๆรวมถึงกองหลังอย่าง มาเตอุส ลูซูอาดีที่เจ็บเข่า และล่าสุดถูกยืนยันว่าจะต้องพักยาวถึงปี 2026 เลยทีเดียว ด้านการจัดทัพ คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 แดนกลางจะวาง มาริอูส มาริน เมดี เลริส และเอเบเนเซอร์ อาคินซานมิโล คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างสเตฟานโน โมเรโอ และเอมบาลา เอนโซลา ลงล่าตาข่ายในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เอซีมิลานจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดย ไมค์เมนยอง ฟิกาโยโทโมริ มาเตโอกับเบีย สตาฮินซิลาฟ พาพวิด อเล็กซิส ซเลเมเกอร์ ยุสซูฟ โฟฟาน่า ลูก้าโมดิต และซามูเอเล่ ลิชชี่ ดาวิด บาเตซากี ซานติอาโก คิเมเวส และลาฟาเอล เลอา ปีซ่าจะมาในระบบ 3-5-2 นำทีมโดย อาเดรียโน เซมเป ซิโมเน่ คาเนสเทลี ลาอุน อาบิอัล อันโตนิโอ คาราโชโล อิดดิซา ตูเร่ เอเบเนเซอร์ อาคินซันมิโล มิเชล เอบิเชอร์ มาริอูน มาริน เมดี เลลิส สเตฟานโน โมเรโอ และเอมบาลา เอนโซลา ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา 2 นัด โดย 5 นัดหลังสุด คือเจ้าบ้านเอซีมิลานชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 2 ประตูเสีย 0 ประตู
เจ้าถิ่นเอซีมิลานพวกเขามีผลงานในลีกที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เพราะ 5 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครและคว้าชัยไปได้ถึง 4 นัด ฟอร์มแตกต่างจากทีมเยือนปีซ่าที่มีผลงานที่ย่ำแย่ 7 เกมแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น แน่นอนว่ามิลานมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าทีมเยือนค่อนข้างมาก เทียบกันทุกตำแหน่งมิลานเหนือกว่าทั้งหมด และถ้าพวกเขาชนะเกมนี้จะทำแต้มหนีห่างอันดับ 2 ของตารางอย่างอินเตอร์ออกไปอีก โยนความกดดันใส่คู่แข่งแย่งแชมป์ไปด้วยแบบนี้ มั่นใจว่ามิลานจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่เอซีมิลานจะชนะอยู่ที่ 78% เปอร์เซ็นต์ที่ปีซ่าจะชนะอยู่ที่ 8%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 14%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเอซีมิลานเปิดบ้านชนะปีซ่าไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 0
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ